ครูเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ โอเค อ่ะ A prime นั่นไงครูลืมอัดวิดีโอ อ้าวเราเริ่มตรงนี้เลย อัดวิดีโอตรงนี้เลย อ่ะ A เก่าแล้วก็ A ใหม่ อ่า เราเรียกว่า A prime เขาบอกว่า A เก่ากับ A ใหม่อ่ะเป็นจุดที่สมในกัน แปลว่าจุดที่มีขนาดเท่ากัน แค่นั้นเอง สมในคือมันเท่ากัน รูป รูป รูปสีชมพู กับรูปสีฟ้าก็เป็นรูปที่สมในกัน สมในในความหมายของสมในก็คือ มันเท่ากัน สมในคือเท่ากัน มันเท่ากันเป๊ะ มันคือกัน มันเป็นแฝดกัน แต่มันแค่อะไร มันย้ายที่เฉยๆ เขาจึงเรียกว่าจุดที่สมในกัน โอเค ดังนั้นทุกคนเข้าใจไหมว่า ถ้าย้ายตำแหน่งจะมี A เก่ากับ A ใหม่ ซึ่ง A ใหม่จะมีสัญลักษณ์เป็นขีดหนึ่งขีด และเรียกมันว่า A prime P เช่นเดียวกัน P มันเป็นจุดที่อยู่ตรงกลาง แล้วมันย้ายตำแหน่งใหม่ กลายเป็น P เก่ากับ P ใหม่ P ใหม่เราก็จะเรียกว่า P prime ซึ่ง P กับ P เก่ากับ P ใหม่ก็เป็นจุดที่สมในกัน หรือเป็นจุดที่คือกันนั่นเอง มาดูรูปจริงๆ กำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปต้นแบบ และ A prime B prime C prime เป็นภาพที่ได้จากการแปลง นั่นแปลว่าครูจะมีหนึ่งรูป รูปต้นแบบครูเป็นรูปสีฟ้านะครับ นี่คือรูปต้นแบบ รูปที่หนึ่ง นี่คือรูปที่เกิดจากการแปลง ทำไมถึงเป็นรูปที่เกิดจากการแปลง เพราะมันมีสัญลักษณ์อะไรครับ มันมีสัญลักษณ์อะไรเอ่ย
ขีดครับ
ขีดครับ
ถูกต้อง มีสัญลักษณ์ขีด เก่งมากครับ นั่นคือการแปลงละ ทีนี้เขาบอกว่ายังไง มันแปลงอย่างนี้ มันแปลงอย่างไร จะได้ว่าจุด A ก็จะสมในกับ A prime นั่นก็คือจุด A เก่าลากไปหาจุด A ใหม่ ในทิศทางนี้นะครับ กลายเป็นจุดที่สมในกัน แสดงว่าจุด B ก็ต้องลากไปหาจุด B ใหม่ ก็ต้องเป็นในทิศทางเดียวกัน ถึงจะสมในกัน แสดงว่าจุด C เก่าก็ต้องลากไปหาจุด C ใหม่ ก็จะกลายเป็นจุดที่สมในกันอีก เฮ้ย ไม่มีอะไร ยากไอ้ไม่มีอะไรแบบซับซ้อนเลยนี่ครูครับมันก็เหมือนกับแค่การเอาลูกบอลไปวางไว้หน้าประตู แล้วผมก็ย้ายลูกบอลเข้าไปไว้ในห้องนอน ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกอย่างมันเท่ากันเป๊ะเหมือนเดิมเพียงแค่มันย้ายที่เช่นเดียวกันกับข้อนี้ครับ รูปเก่าคือรูปที่หนึ่ง เราไม่ได้ทำอะไรมันเลยเราแค่ย้ายไปไว้ตรงรูปที่สอง ทุกอย่างเท่ากันเป๊ะหมดเลย A ก็ยังคงเป็น A B ก็ยังคงเป็น B C ก็ยังคงเป็น C เหมือนเดิม ดังนั้นทำให้ เส้นนี้เมื่อกี้เขาบอก ทำให้เส้น เอ บี เส้น เอ บี เก่าเนี่ยเส้นนี้นะนักเรียนเส้นนี้ มันก็เท่ากับเส้นนี้ เพราะว่ามันย้ายจุดเฉยๆแต่มันไม่ได้เพิ่มขนาดไม่ได้ลดขนาด ดังนั้นให้เดา เส้นนี้ เอ ซี จะไปเท่ากับเส้นไหนครับ
เอซีครับ
เอซีครับ
A พามกับ C พาม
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 โอเคอย่าลืมพามนะเพราะเป็นเส้นใหม่
ครับ
แน่นอนอันสุดท้ายก็จะเป็น บี ซี จะไปเท่ากับ
บีพาม
บีพามซีพาม
พามซีพาม
ถูกต้องครับ B พามและ C พามมาเช็คกัน ให้เธอเดาอีก เขาจะพูดถึงเรื่องมุม มีมุมไหนที่เท่ากัน มุม A จะเท่ากับมุมไหนเอ้า มุม A นี้
มุมเอพาม
ถูกต้องเท่ากับมุม A พามเก่งมากครับ ในทางเดียวกัน B จะเท่ากับ B พาม และ C ก็จะเท่ากับ
ซีพาม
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 โอเค แปลว่าอย่างที่ครูบอกไง ลูกบอลน่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงขนาดเลยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างเลยมันแค่ย้ายที่ มันย้ายไปตรงไหนมันก็เท่ากันคือเก่า เขาเรียกไอ้ที่เราบอกด้านแต่ละด้านมันเป็นด้านที่สมในกันเพราะมันเท่ากันเป๊ะ เหมือนกันไอ้มุมเมื่อกี้ที่เราบอกมุมมุมและมุมมันเท่ากันหมดมันก็จะกลายเป็นมุมที่สมในกันนั่นเอง จะเห็นว่า มุมคู่ที่สมในกันจะมีแขนของมุมที่อีกด้านสมในกันก็เมื่อกี้นี่เลยถ้ามุม A ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเขาให้แค่ A A ครับมันเท่ากับ A พาม แน่นอนไอ้แขนสองข้างเนี่ย แขนสองข้างเนี่ยมันก็ต้องเท่ากัน นะครับถึงจะมีรูปร่างเหมือนกันเราสามารถบอกได้ทันทีว่า ครูครับมันมีมุมหนึ่งมุมแล้วที่มันเท่ากัน แล้วไอ้แขนสองข้างมันก็ต้องเท่ากันอยู่แล้วครับดังนั้นสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมที่มีรูปร่างเหมือนกันเลย นะครับ ต่อกันที่การแปลงวันนี้ การแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เราบอกว่าการแปลงคือการเปลี่ยนตำแหน่งแล้วรูปร่างเหมือนเดิมเป๊ะ มุมเหมือนกันเป๊ะ ด้านเหมือนกันเป๊ะ ในมสองของเราจะเรียนอยู่สามอย่างครับ อย่างแรกการเลื่อนขนาน ทุกคน การเลื่อนขนาน ให้นึกถึงอะไรการเลื่อนขนาน อ่าการเลื่อนขนานเหรอรู้จักการขึ้นลิฟต์ไหม
รู้ครับ
ใครอ่าโอเคเราไปนั่งอยู่ในลิฟต์เราไปยืนอยู่ในลิฟต์พอลิฟต์เราอยู่ชั้นศูนย์ อยู่ชั้นปกติเลยพอเรากดไปชั้นสี่ มันจะเคลื่อนที่ เป็นแบบไหน ขึ้นลิฟต์มันจะเคลื่อนที่เป็นแบบไหน เราอยู่ชั้นศูนย์เรากดไปชั้นสี่มันจะเคลื่อนที่ไปทางไหน
ทาง
ข้างบน
ทางบน
ข้างบนครับ
ถูกต้องมันเคลื่อนที่ขึ้นเลยปื้อเคลื่อนที่ขึ้น อยู่ในลิฟต์ ชั้นศูนย์เรากดลิฟต์ขึ้นไปปื๊ดไปที่ชั้นสี่การเคลื่อนที่ของลิฟต์เป็นยังไง มันก็ ขึ้นในแนวดิ่งถูกต้องไหม มีไหมมีไหมลิฟต์ขึ้นแบบอ่า ไปอย่างนี้ มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีมีแต่ลิฟต์ขึ้นแบบนี้ถูกต้องไหม โอเควันนี้วันนี้นะ
ครับ
วันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้ การเลื่อนขนาน โอเคนะครับเราจะเลื่อนอ่าโอ้ยเราจะเรียนเรื่องการเลื่อนขนานนั่นก็คือทิศทางขึ้น หรือลง ไม่ก็ทิศทางทางขวาหรือทาง ซ้าย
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 โอเคนะ เพราะว่ามันขนานขนานกับใครขนานกับแกน x หรือแกน y อ่าพอจับจุดได้ยังวันนี้ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเลื่อน โอเคไป การสะท้อนกับการหมุนยังไม่พูดถึงเดี๋ยวไปชั่วโมงต่อไป การเลื่อนขนาน ในชีวิตจริงเห็นไหมเขาบอกว่าอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกของเราไม่ว่าจะเป็นบันไดเลื่อนลิฟต์หรือล้อรถแทรกเตอร์เครื่องจักรเครื่องชักลอกอะไรต่างๆมันก็เป็นการเลื่อนขนาน ครูครับ บันไดเลื่อน มันเลื่อนขนานยังไง ก็จุดอยู่คนอยู่ตรงนี้ไงครับ ทีนี้เขาเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ขนานกับอะไรครับ ขนานอะไรครับ เดาสิ เคลื่อนที่ขนานอะไรเอ่ย ขนานกับ ขนานกับบันไดเลื่อนใช่หรือไม่ คนมันเคลื่อนที่ขนานกับบันไดเลื่อนไหมมีคนไหนที่แบบว่าไปยืนอยู่บนบันไดเลื่อนปุ๊บแล้วบันไดเลื่อนขึ้นเจ้าของลง มีไหม ไม่มีเนาะไม่มีใครทะลุบันไดเลื่อนได้มันก็เลื่อนขึ้นตามบันไดเลื่อนบันไดเลื่อนเป็นแนวบันไดเลื่อนแบบนี้เนาะบางนี่ยืนอยู่ตรงนี้เนาะ
ไม่มีครับ
บางนี่ก็ขึ้นแบบนี้ปื๊ดขนานกับบันไดเลื่อน มีไหมว่าบางนึงยืนอยู่ตรงนี้ ปึ๊บแต่ว่าเคลื่อนที่ลงอย่างนี้ ผ่านบันไดเลื่อนไป มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีมันต้องเคลื่อนที่ตามบันไดเลื่อนไปเขาเรียกว่าการเลื่อนขนาน
ไม่มีครับ
การเดินหมากฮอสก็เหมือนกันมีแบบโกงไหม เฮ้ยเดินตรงนี้ ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ถ้ามันได้แสดงว่ามันโกงดูมันดูหน้ามันดีๆมันโกงไม่มีใครเดินอย่างนี้นะเราบอกเดินอ้าวกูอยากเดินตรงนี้กูเดินสีชมพูได้ไหม นี่กินสามกินสามกินสามเขาฮอสตรงนี้ ไม่ได้เนาะมันต้องเดินไปตามช่องมันใช่ไหมนั่นเรียกว่าการเลื่อนขนานตาม step ป้าย เรารู้แล้วว่าการเลื่อนขนานเป็นแบบนี้ทีนี้เลื่อนขนานยังไง มีจุดให้ A B C ไปในทิศทางตามที่กำหนดทีนี้เราจะมาเลื่อนกัน มีจุด A B C นะไปคำสั่งแรกคือ ให้หาจุด A ใหม่ A prime นั่นแหละที่เกิดจากการเลื่อนจุด A ไปทางซ้ายสามหน่วย เมมันนี่ไปยังไงล่ะทางซ้ายสามหน่วย จุด A อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้เนาะ เขาบอกให้เลื่อนไปทางซ้าย ถ้าไปทางนี้เขาเรียกไปทางไหน
ทางบน
ขึ้นบน
อ่าแล้วถ้าทางนี้
ลงล่าง
อ่าแล้วถ้าทางนี้
ซ้าย
ขวา
เฮ้ยใครหลงซ้ายขวาโดนมังเงก
ขวา
เออ
ขวา
เออขวาแล้วถ้าทางนี้ล่ะ
ซ้าย
ซ้าย
อ่าแสดงว่าเราต้องเลือกทางนี้โอเคขอเขียนแบบหนึ่ง แสดงว่าเราเลือกทางนี้เขาบอกสั่งให้เราไปกี่หน่วย
สาม
สาม
สามหน่วย เริ่มเลย ไปที่หนึ่ง สองและสาม
สอง สาม
แสดงว่าเกิดจุดใหม่ชื่อจุดอะไร
เอพาม
เอพาม
ถูกต้อง เรียบร้อยครับ เช็คเลย ปุ๊บสามหน่วย A พาม เก่งมาก ในต่อมาในข้อต่อมาแสดงว่ามันต้องสั่ง B แน่นอน B พามเกิดจากการเลื่อนจุดมาในแนวดิ่งแม่มันนี่แนวดิ่ง ภาษาแนวดิ่งแนวดิ่งคือขึ้นหรือลงล่ะหรือซ้ายหรือขวา
ลง
ดิ่งดิ่ง
<laughs> แนวดิ่งคิดว่าขึ้นลงหรือซ้ายขวา
อ๋อดิ่งลงล่าง
แล้วดิ่งลงล่าง
ลงล่างลงล่าง
ดิ่งลงเหวเราใช้ความหมายนี้ดิ่งลงเหวแปลว่ามันต้อง
ลงล่าง
ลงล่าง
ลงละกี่หน่วยเอ่ย
สองหน่วย
สองหน่วย
สองหน่วยไปสองหน่วยเราก็ไปจุดที่
สองหน่วย
B ก่อนปึ๊บ แปลว่าดิ่งลงล่างสองหน่วยก็ต้องเป็นหนึ่งแล้วก็สอง
สอง
กลายเป็นจุดใหม่คือจุด B
บีพาม
prime สองหน่วย สุดท้ายเป็น C C prime เกิดจากการเลื่อนจุด C ไปทางขวาสามหน่วยแล้วขึ้น ไปในแนวดิ่งสามหน่วยเฮ้ยทีนี้เกิดกี่คำสั่ง
สอง
คำสั่ง สองคำสั่งใช่ไหม คำสั่งแรกบอกว่าให้อะไรเอ่ย ให้ไป
ไปทางขวาสามหน่วย
สามสามหน่วย
ไปทางขวาสามหน่วย
สามหน่วย
สามหน่วย
โอเคไปทางขวาสามหน่วยทางขวาก็เป็นหนึ่ง สองสามยังไม่พอยังไม่จบใช่ไหม ยังไงต่อขึ้น ขึ้นไปขึ้น
ขึ้นไป
ขึ้นไป
ไป แสดงว่าต้องขึ้นหรือลงอ่ะ ขึ้นหรือลง ขึ้นไป
ขึ้น
ขึ้นไปก็ต้องขึ้นเนาะตรงตัวอยู่แล้วใช่ไหมขึ้นขึ้นกี่หน่วย
สามหน่วย
สามหน่วย
สาม
สามหน่วย
สามหน่วย
หน่วย
เมื่อกี้ไอซีมันเดินทางมาถึงนี่แล้ว แล้วมันทำไงต่อ ขึ้น
ไปอีกสาม
อีกสาม
หนึ่ง สองและสาม กลายเป็นจุดไหนชื่อว่าจุด C
บีพาม
prime
สาม
เอามาเช็คดู เดินมาทางขวาสามหน่วยแล้วก็ขึ้นไปอีกสามหน่วยทำให้เกิดระยะทาง แบบ เฉียงใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร เฉียงเหรอ
เฉียง
เฉียงสอเอียงงอเฉียง และทางแบบเฉียงแบบนี้ ปืดขึ้นมา พอจะเลื่อนไปเรียง
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูต่อ บทนิยามก็คือ การเลื่อนขนานบนระนาบที่เราเห็นเมื่อกี้หรือบนตารางเนี่ยเป็นการแปลงเรขาคณิต แปลงทางเรขาคณิตแบบหนึ่งที่มีการจับคู่ระหว่างจุดสองจุดก็คือจุด A เก่า A ใหม่ B เก่า B ใหม่และ C เก่ากับ C ใหม่ที่เป็นจุดสมในกันก็คือจุดคือกันนั่นแหละ จากรูปต้นแบบไปหารูปที่เราแปลงแล้ว โดยที่ทุกจุดนะจะมีการเลื่อนไปในทิศทางเหมือนกันเป๊ะและเป็นระยะทางที่เท่ากัน ดังนั้นจะทำให้รูปนั้นไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยเขาบอกว่าอะไรถ้าบัก บัก A B C มันย้ายตำแหน่งไปมันก็รูปร่างคือเก่าไม่เปลี่ยนแปลงตรงเก่าตำแหน่งเก่าทิศทางเดิมนะครับดังรูปนี้ เราจะเห็นว่าพิจารณาว่า M และ N เนี่ย ไปทางขวาสี่หน่วย จะได้สัดส่วนของ M และ N ดังนี้ M กับ N พามใหม่ดังนี้ เอ้ย แปลว่าอะไรครับ M และ N ไปทางขวาสี่หน่วย ครูครับ ปกติครูให้เลื่อนแค่ M หรือ N ไม่ใช่เหรอครับ ไปในทิศทาง แต่นี่ครูบอกให้เลื่อนเส้นตรงทั้งเส้นเลย ไปทางขวาสี่หน่วย เส้นตรงทั้งเส้นมีกี่จุดครับ
สองจุดค่ะ
มี มีจุด N กับจุด M ซึ่งเขาบอกว่าให้เลื่อนทางขวาสี่หน่วย เราก็เลยเลื่อนเลย เลื่อนไปสี่หน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ตรงนี้ แล้ว M ต้องเลื่อนไหมครับ ก็ต้องเลื่อนเหมือนกัน เพราะมันคือชิ้นส่วนเดียวกัน มันเป็นเส้นตรงเดียวกัน ก็ต้องเลื่อนไปสี่หน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็กลายเป็น M ใหม่ กับ N ใหม่ แบบนี้ครับ เลื่อนจุด M ไปหา M prime แล้วก็เลื่อนจุด N ไปหา N prime ต้องเลื่อนเหมือนกัน จะทำให้ระยะห่างของเส้นตรงสองเส้นนี้เป็นกี่หน่วยครับ ระยะห่างเป็นกี่หน่วย
สี่หน่วยสี่หน่วยค่ะ
แล้ว ถูกต้อง เพราะให้เราเลื่อนสี่หน่วยก็ระยะห่างก็กลายเป็นสี่หน่วย โอเคนะครับ แปลว่าถ้าเขาให้เลื่อนจุดเราเลื่อนจุดแค่จุดเดียว แต่ถ้าให้เลื่อนทั้งสามเหลี่ยมทั้งสี่เหลี่ยมทั้งเส้นตรงทั้งก้อนก็ต้องเลื่อนไปทุกจุดไหมครับ ต้องเลื่อนไปทุกจุดไหม ต้องเลื่อนไปทุกจุดนะ อันนี้เขาต้องเลื่อนทั้งเส้นเลย เลื่อนไปทางขวาทั้งเส้นเลย ทีนี้มาดูเป็นรูปบ้าง รูปที่เห็นเป็นรูปอะไรครับ รูปอะไรเอ่ย
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม โอเค รูปสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าเราสั่งให้เลื่อน แปลว่าเราต้องเลื่อนแค่จุดเดียวไหม หรือเลื่อนทั้งหมด
เลื่อนทั้งหมด
เลื่อนทั้งหมด
ถูกต้องครับ เลื่อนทั้งหมด ไป พบว่า ไอ้สามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นใหม่น่ะ สามเหลี่ยม P prime Q prime และ R prime เลื่อนขนานไปยังทางซ้าย ไปทางซ้าย เอาละ ไปทางซ้าย แปลว่าการเลื่อนของเราต้องเลื่อนทุกอันไปทางซ้าย P ก็ต้องเลื่อนไปทางซ้าย กี่หน่วยครับ
สี่หน่วยครับ
สี่หน่วยครับ
ไปพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลายเป็น P prime
ปีพาม
P prime
แล้ว R ก็ต้องเลื่อนไปทางซ้ายสี่หน่วยก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะเป็น R prime Q เหมือนกัน Q ก็ต้องเลื่อนไปทางซ้ายสี่หน่วยก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้จะกลายเป็น Q สิ่งที่เราทำก็คือ มันเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่หรือไม่ สามเหลี่ยมเราต้องลากจุดเชื่อมกัน มีจุดใหม่ ไอ้นี่จุดใหม่ไอ้นี่จุดใหม่ ครูก็ต้องลาก ปื๊บมาเชื่อมกัน เอาปื๊บมาเชื่อมกัน ปื๊บมาเชื่อมกัน ทำให้เกิดสามเหลี่ยมเหมือนเดิมเป๊ะ แต่แค่ เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนตำแหน่ง
แดง
จากเดิมไปทาง ซ้ายกี่หน่วย
สี่หน่วย
สี่หน่วย
โอเคเก่งมากเดี๋ยวเรามาดูรูปจริงครูวาดขี้เหร่ไปหน่อย เห็นไหมมันเลื่อน P ไปสี่หน่วยเลื่อน R ไปสี่หน่วยและเลื่อน Q ไปสี่หน่วย นะครับ อ้าวเขาสั่งให้เลื่อนขึ้นอีกสามหน่วย อ่าอยู่ตรงนี้แล้วเลื่อนไปทางซ้ายสี่หน่วยแล้วเขาบอกว่ายังไม่พอใจทำไมต่อให้เลื่อนขึ้น อีกสามหน่วย ก็จะได้รูป สามเหลี่ยม P prime R prime และ Q prime แบบใหม่ซึ่งมีทิศทาง เป็นยังไงครับเฉียงเฉียงไปทางไหน บ้านเราเรียกว่าอะไร เฉียงซ้ายใช่ไหม
อ่า
เฉียงซ้ายไหมบ้านเราเรียกเฉียงซ้ายไหม
ครับ
ครับ
อ่าเฉียงซ้ายเนาะ โอเค ในข้อนี้เขาเลื่อนไปทางไหนบ้างสรุปให้ฟังหน่อย ในข้อนี้เขาเลื่อนไปทางไหนบ้างสรุปให้ฟังหน่อย เลื่อนไป
ทางซ้าย
ซ้าย
ซ้าย
สี่ สี่หน่วย
สี่
สี่
และ
หน่วย
หน่วย
ขึ้น
และ
ขึ้นบน
บน
อีก โอเคถูกต้องครับเลื่อนไปซ้ายสี่หน่วยและขึ้นบนอีกสามหน่วยจะได้เป็นรูปใหม่มาเป็นรูปสามเหลี่ยมคือเก่านี่แหละ เท่ากันเป๊ะเลยแต่เป็นรูปเป็นรูปที่ย้ายตำแหน่งไป เอาละ ทีนี้เขาให้มาสองรูปเลย รูปสีฟ้าเป็นรูปเก่าใช่ไหม รูปสีดำเป็นรูปใหม่ สิ่งที่เขาบอกคือเขาอยากรู้ว่า มัน เลื่อนแบบไหน แสดงว่าเราต้องลากหาใช่ไหม เลื่อนแบบไหนอ่ะมาช่วยครูหน่อย จากเดิม จากเดิม เขาให้จุดศูนย์กลางมาด้วย A จากเดิม P อยู่ตรงนี้ P ใหม่อยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันเลื่อนเฉียงซ้ายใช่ไหม เราก็ต้องเลื่อนหามัน
ครับ
โดยการ ทำกับ x ก่อน มันเลื่อนเราเราต้องทำไปซ้ายหรือไปขวาก่อน โอเคนะ เริ่มต้นที่การไปซ้ายหรือไปขวาก่อน มันไปซ้ายยังไง ซ้ายหรือไปขวา สรุป P ซ้ายหรือไปขวา P ไปหา P ใหม่เนี่ย ซ้ายหรือไปขวา
ซ้ายครับ
ซ้ายครับ
ซ้ายอ่ะ ไปซ้ายนะ มานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แปลว่า P ไปซ้ายกี่หน่วย
สี่หน่วย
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 แล้วหยุดแค่นั้นไหม
ไม่
ไม่
P ไปไหนต่อ
ขึ้นบน
ขึ้นบน
ขึ้นบนกี่หน่วย
ขึ้นบน
บน
หนึ่ง สอง สาม แปลว่า P ขึ้นบน สาม
สามหน่วย
สามหน่วย
หน่วย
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 โอเค เราได้แล้วการเคลื่อนที่ของสามเหลี่ยมนี้คือไปซ้าย สี่หน่วย และขึ้นบนอีก สามหน่วย ทีนี้โจทย์ถามว่าถ้า A เป็นจุดใดๆบน A prime มันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง รูปนี้แปลว่า รูปนี้บอกว่า บอกว่าไง บอกว่าไปซ้ายเท่าไหร่ ไปซ้าย ไปซ้ายกี่หน่วย
สี่หน่วย
สี่หน่วย แล้วขึ้นบนอีก
สามหน่วย
สามหน่วย
เธอจะทำยังไงกับ A เพื่อให้ได้ A ใหม่ เธอก็ต้องไปจุดที่ A ใช่ไหม แล้วไปไหนต่อ
ซ้าย
ซ้าย
กี่หน่วย
สี่หน่วย
สี่หน่วย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ยัง
ไม่
ไม่
ไงต่อ
ขึ้นบนสามหน่วย
ขึ้นบนสามหน่วย
อ่า หนึ่ง สอง สาม อยู่ตรงนี้ เป็นอะไรเอ่ย A
เอพาม
ครับมาเช็คกัน
เอพราม
ฟาร์ม
ปึ๊บ นี่ เพราะว่า ทุกอย่างเลื่อนเหมือนกัน ดังนั้นครูบอกแล้วเวลาเลื่อน เลื่อนเหมือนกันทั้งหมด เธอขอแค่ให้ได้หนึ่งจุด เธอทำให้เหมือนกันเป๊ะเลย ไอ้นี่เลื่อนซ้ายสี่ขึ้นบนสาม จุดอื่นก็ต้องคือกัน เลื่อนซ้ายสี่ขึ้นบนสาม จุด R ก็ต้องเลื่อนซ้ายสี่ขึ้นบนสาม สุดท้ายเธอต้องลากเส้น เชื่อมว่า นี่ครับมันเคลื่อนที่ไปเฉียงบนอย่างนี้ เฉียงซ้ายบนแบบนี้ นะครับ ได้แบบนี้เป๊ะเลย เขาจึงบอกว่ามันเกิดทิศทางของ N กับ M คือไปสี่ ซ้ายสี่ และขึ้นสาม สี่หน่วย ขึ้นสามหน่วย ดังนั้น นี่คืองานที่พวกเธอ ครูลงไว้แล้วใน Facebook ที่พวกเธอจะต้องเรียน มาวิเคราะห์ก่อน เธอเห็น เธอเห็นเขาคำสั่งเขาบอกว่า คอมค้างคอมค้าง จะจบอยู่แล้ว ไอ้หนูไอ้หนูอย่าค้างไอ้หนู ไอ้หนูจะจบอยู่แล้วมันข้อสุดท้ายแล้ว เออ อย่างอนดิ เฮ้ยโอ้งอนจริงๆว่ะเขาบอกว่ากำหนดสามเหลี่ยม
รักด้วย
ไป
S G J มาให้เราจงหาเลื่อนภาพที่เราเลื่อนแล้วอ่ะ ด้วยเส้น อี เอฟ เราต้องรู้ก่อน อี เอฟ เคลื่อนที่แบบไหน เอาเดาสิลองตอบครูด้วยความด้วยด้วยตาเปล่า อี เอฟ เคลื่อนที่แบบไหน ขึ้นขึ้นหรือลงซ้ายหรือขวา
ลง
ลง
ลงซ้าย
ลงซ้าย
ลงกี่ อ่าลงกี่หน่วย
สี่หน่วย
สี่หน่วย
แล้วไปไหนต่อ
อืม
อืม
ลงมาแล้วสี่หน่วยแล้วไปไหนต่อ
ไปซ้าย
ซ้ายเท่าไหร่ ปากกามาแล้ว
สองหน่วย
โอเคลงมาหนึ่งสองสามสี่ลงมาสี่หน่วย แล้วไปซ้ายกี่หน่วย
สอง
สอง
สองหน่วยดังนั้นสิ่งที่เธอต้องทำคืออะไร เอาอีกทีลงมาหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ไปต่อ แล้วไป
ซ้าย
ซ้าย
หนึ่งสองก็จะได้จุดใหม่คือจุด G G อะไร
พาม
พาม
G พาม
จีพาม
จีพาม
ทำแค่จุด G ไหม
ไม่
ไม่
ทำอะไรต่อจุด J อ่ะจุด J จุด J ไปไหนต่อ
จุด
เริ่มต้นด้วยจุด J J ไปไหน J ไปไหนเร็ว
ลงล่าง
ล่าง
กี่หน่วยหนึ่งสอง สาม
สอง สี่
สี่แล้วไปไหนต่อ
ซ้าย
ซ้าย
หนึ่ง สองสองหน่วยใช่ไหม
สอง
กลายเป็น J
พาม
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 สุดท้ายตัว H ทำไง ลง กี่หน่วย
สี่หน่วย
สี่หน่วย
หนึ่งสอง สามสี่และไป ไปไหนขวาหรือซ้าย
ขวา
ขวา
อืมขวาไปทางนี้นะ ขวาหรือซ้าย
ฮะ
นี่ก็เหมือนกับเรามาดู E นี่ไงหนึ่งสองสามสี่แล้วไปไหนต่อ ไปซ้ายเท่าไหร่ สอง แล้วก็ไปซ้ายเหมือนกันสองหนึ่งสอง กลายเป็นจุด H สาม โอเคนะ ทีนี้เราก็ทำไงลาก เราก็เชื่อมกลายเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิม หน้าตามันจะคือกันเลย ทีนี้เราทำไงต่อ เราก็บอกว่ามันมีทิศทางแบบนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ เหมือนกัน เหมือนกับอะไร เหมือนกับรูปนี้เลย นี่ เราต้องทำให้มีเส้นปะๆอย่างนี้ด้วยนะครับ เราถึงจะสมบูรณ์นะครับ ในโจทย์ครูมีให้สองข้อ ข้อนี้ครูเฉลยไปเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากลับไปทำในข้อนี้นะครับ ก็วิดีโอตัวอย่างเราไม่ต้องดูหรอก สุดท้ายแล้ว ใครมีคำถามไหมเอ่ย เป็นยังไงบ้างการเลื่อนขนาน